อยู่ถือไว้ในแบบนี้ด้วยกันจ้ะ
ฮะเอาเลย ค่ะ
พี่หลังจากที่ทาน กาบาเมทมา
ค่ะ
5 กล่องแล้วเนาะ
ค่ะ
อาการเป็นยังไงบ้างที่ว่าอาการตอนแรกเป็นปวดตามแขน
ก็ แขนค่ะใช่
อ่า
พอดี กิน ช่วงนี้ไม่มีอะไรนะแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะกล่องแรกยังไม่เห็นผลหรอกแต่ก็อ่ะลองกินไปดูเห็นบอกว่ามันดี
ค่ะ ปวด อ่า
พอกินกล่องที่สองเฮ้ยมันก็ รู้สึก
เบาตัว
มันเบาตัวแล้วก็
อ่า
แต่ตอนนี้นะลองจับ
ตามแขนตามขาอะไรก็บวดไม่ปวด
คิดกล่องนี้ว่าจะสั่งดีไหมเนาะสั่งดีไหมเนาะนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราดีขึ้นอ่ะแต่ว่าเฮ้ย เห็นในแต่ละท่านที่อยู่ในที่เราดูในเนื้อความอ่ะเนาะเพื่อน
ใน เนื้อความค่ะ
ดีเกี่ยวกับช่วยในเรื่องพวกโรคภัยไข้เจ็บด้วยอะไรอย่างนี้อ่ะกินไปเรื่อยๆเก็บตังค์ซื้อเอาทีละหน่อยหน่อยอย่างนี้นะ
อืม ค่ะเพื่อสุขภาพเนาะแล้วก็ทีนี้คือร่างกายแข็งแรงคือเบาตัวขึ้นใช่ไหม
ค่ะ ดีค่ะแล้วก็นอน
นะนอนหลับดี
หลับดี
ตื่นขึ้นมาแล้วระบบขับถ่ายล่ะ
ตาม ก็ถ่ายปกติ
ปกติ
จ้ะ
เนาะ
เกือบ
เออ
ก็ ชอบตรงเนี้ย
เนี่ยนะคะแล้วอย่าลืมมาทานกับเรานะคะกาบาเมทของเรานะคะ
ชอบตรงนี้ค่ะที่หายตามเส้นตรงข้อต่อตรง
ชอบที่หายตามเส้นไม่ปวด
อ๋อ
ข้อพับเวลาเราเดินปวดเนี่ยค่ะ
อ๋อ
แต่กินนี้ดีดีค่ะ
อันนี้น้องกินมากี่กล่องละ
กล่องนี้จะเข้ากล่องที่6ไหมคุณ
กล่องที่หกแล้วใช่
ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนับก่อนโอ้ละ
อืม
หกหกหกกล่อง
หกกล่องกิน
ก็ได้เรื่อยๆนะ
ไม่ได้
แล้วก็
อืม
เน้นว่าให้ผอม
มันช่วยเคลือบกระเพาะด้วยนะ
หมายถึงว่าไม่ได้เน้นให้
อ๋อ
ค่ะ
ผอมแต่ว่าเน้นเพื่อว่าสุขภาพ
ต้องเป็นกระเพาะอาหารด้วยนะแต่ว่าคือเอากินก่อนเนาะอันนี้กินก่อนทานข้าวไงตามเพราะว่าอยากจะลดความอ้วนแหละจริงมันไม่เกี่ยวความอ้วนหรอกแต่ว่า
ค่ะ อ่า ตอนนี้ได้สุขภาพแล้วก็สุขภาพเนาะอืม
มันช่วยให้เราอิ่ม กินได้น้อยแล้วก็หลังๆนี่คือซองกระจกเจ้าของนะแต่ก่อนหนักตั้งเยอะแต่ความน้ำหนักเหมือนเดิมแต่ว่าอีตัวเนี้ย
อ่า จ้ะ
เอวมันเลาะลงท้องเทิงอะไรมันลงใช่ไหม
มันลง แต่ไม่ใช่ลด มันไม่ใช่ลดความอ้วนค่ะไม่ใช่
แต่ก่อนปวดปวดอะไรนะปวดตามแขนตามขาเหรอ
ปวด
ปวดตามข้อต่อพวกโทษด้วยจ้ะโอ้ยแขน
อืม
เอาแขนคุณโอ๊ตก็ได้นี่
ตามอ่ะ ตามข้อ
อืมอืม
ตรงข้อพับต
ข้อศอกเนี่ย
รงสันนะเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ที่ถ้าวัย40 ขึ้นไปเนี่ย
สิบขึ้น
ถ้าหิ้วของหนักหิ้วอะไรจะปวด
ปวด
แล้ววันนั้นต้องปวดตามข้อตามคือลูกนี่ปั๊บปั๊บยกนี่เจ็บ
คือนี่ของกล่องที่
เจ็บ
อืม
หกนี่คือทั้งหมดก็ 12 เดือนเนาะก็ปีหนึ่งแล้ว
พอดี เจอคุณอีทเจอคุณอีทก่อนคุณโอ๊ตก่อน
เจอคุณโอ๊ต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 
คุณโอ๊ต
ไม่มีพี่อีทเพื่อนเขานี่แหละค่ะเพื่อนเป็น
อ๋อเจอพี่อีท
อ๋อ
ลูกค้า
ที่เป็นลูกค้าโอ๊ต
จ้ะ
อ๋อ
ค่ะ
เจอกันก่อนแล้ววันนี้เพื่อนแนะนำแต่เพื่อนนั้นเป็นหุ่นดีนะแบบ เพื่อนจะไปยังคือจอย
ตอนนี้เพื่อนก็ยังกินอยู่นะคะ
พี่กินอันนี้แหละลองดูนะมันช่วยสุข ลองดูไหม
อ่า
เพื่อนก็มาให้ดูเพื่อนก็จอยเพื่อนก็เอาภาพเก่าๆที่เพื่อนเคยอวบๆนะให้ดู
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ลองดูว่ามันลองทุกอย่างแล้วจ้ะพวกยาลดความอ้วนอะไรนี้มันก็
อืม
เขาเรียกอะไรเอฟเฟกต์มันออกมาเนาะ
มันมีเอฟเฟกต์ต่อกับอ๋อ
ค่ะแต่อันนี้มันมีแต่ข้าว
พอมาเจอ ใช่มันเป็นธัญพืชใช่
กินแล้วมันอิ่มไง
ก็ต้องศึกษาหมายถึงว่าต่างอ่านแล้วก็ฟังคุณอะไรนี่ไม่ได้โฆษณาให้เขาเด้อ
คุณ
จ้ะ
อัน
คุณสมบัติของมัน
ค่ะค่ะ
สรรพคุณ
ค่ะ
มีแต่ข้าวทั้งนั้นไงมันไม่ได้มีอะไรเลย
ใช่ พี่ก็กินประมาณเท่าน้องนี่แหละพี่ก็ประมาณ6กล่องใหญ่แล้วนะ
อืม ค่ะ ตอนแรกก็อยากเหมือนในขุนเขาบอกแล้วก็อ้วนซ้ำๆมากเลยพอไหวแล้วกำลังซับเนาะโควิดช่วงนี้
เออ
ลองกินตามที่คุณโอ๊ตบอกมื้อละซองก็ได้พี่
จ้ะ อ่า จ้ะ
ข้าวก็ไม่ค่อยอยาก
อ่า
แต่ว่ากินได้แต่ไม่ได้เป็นอะไร
จะกิน
แบบไม่ได้อยาก
จ้ะ
มันอืดมันอิ่มอะนะมัน
ไม่ได้มีความ
จ้ะอ่า
อิ่ม กูใส่ข้าวหลายชนิดนี่แหละมั้ง
ก็เลย
ค่ะข้าวมันมี24 ชนิดค่ะ
มาทานต่อเนื่องก็เลยทานต่อเนื่องเลย
เขาก็เลยว่าเออ
เจอกัน
มีไม่มีก็
2 เดือนครั้ง2 เดือนครั้ง
ใช่ค่ะ มีไม่มีก็หยอดวันละร้อยวะกระปุกอ่ะจ้า
หยอดกระปุกอ่า
กินได้สุขภาพ
เพื่อสุขภาพเนาะกินเถอะ
จ้ะ
จากก็ติดตามเพื่อนนี่ดู
จ้ะ
ในเฟซ
บางท่านก็กินกับพวกอะไรง่ายๆก็ได้
ใช่ ใส่อาหารใส่กับข้าวใส่ของ
ใส่ได้หมดใส่อาหารใส่น้ำ
ค่ะ
หวานใส่น้ำอะไรได้หมด
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็เออลองเป็นแฟนเพจขึ้นไปกินเรื่อยๆโอ้ยเนาะ
ติดตามได้เด้อพอดีพี่ก็จะเอาไป
บอก
แนะนำลูกค้าคนอื่นๆต่อนะนะก็เห็นน้องกินดี
ค่ะค่ะ ก็แจง
ก็เลยว่าขออนุญาตหน่อยนะอยากได้ข้อมูลจากคนที่กินจริงๆอย่างนี้อะนะ
ค่ะ แจงบางคนที่กินข้าวไม่ได้หรือว่าอะไรช่วยเป็นอาหารเสริมเป็นอะไรเนี่ยกับ่ผู้เฒ่าผู้แก่แต่เขาก็จะบ่นว่าแพงอะไรอย่างนี้มันไม่แพงเด้อก็บอกกล่องนี่ที่สุดแล้ว
ค่ะ ใช ใช่ใช่ ค่ะ ถ้าเทีย บกับสุขภาพถือว่าไม่แพง
ถ้าเทียบแล้วเพื่อสุขภาพไม่แพงเพราะ
ค่ะ
อ่า
ว่า
ค่ะ
หอกซองหนึ่งก็ตก 16 บาทเองดี
ใช่
ใช่
กว่ากินอะไร
ตอนแรกก็เริ่มต้นจากกล่องละเท่าไหร่นะ 300นะเออเริ่มต้น
กล่อง 350
กล่องเล็ก
กล่องเด้เออ
ใช่กล่องเล็ก
350
มาคำนวณ คุณโอ๊ตมีกล่องที่มันนั่นน่ะแล้วก็คำนวณเฮ้ยนี่ที่สุดแล้ว
เลยแนะน
อ่าคุ้ม
หยอดกระปุกเอา
ำให้ทานอันนี้
หยอดเอาค่ะ
<laughs> จ้ะ
ค่ะ
อ่าก็เลย
สำหรับคนป่วยเนาะเราแนะนำไปอยากให้เขากิน
อ่า จ้ะ ก็หลายคนนี่ที่ทำงานเราก็
ข้าวพวกน้ำมันข้าวพวกข้าวพวกนี้มัน
ค่ะ มีประโยชน์
เหมือนกับที่เขาไปซื้อข้าวกล้องกันนะคะ
จ้ะ
มันได้มากกว่านี้นะต้องไม่ได้โฆษณาให้เพื่อนเด้อเพราะว่าพ่อโออ่ะ
อ่า จ้ะ
จริงๆดีจริง
เขาก็ มีไม่มีก็กิน
ก็เห็นคนที่ผลกินกินแล้วได้ผลจริงๆพี่ก็เลย
ๆต่อเนื่อง
คุยกับน้องโอ๊ตเนาะว่าขออนุญาตเอาน้องมาเป็
ค่ะ
พรีเซนเตอร์
นพรีเซนเตอร์ให้น้อยเพราะว่าได้ผลจริงๆ
โอ้ย
ค่ะเพราะว่าเขากินจริงๆ
เราเห็นผลจริงๆเราไม่ต้องมา make เราไม่ต้องมาอะไรเอาคนที่เห็นผลจริงๆอะนะ
แล้ว แล้วแบบว่าร่างกายมันก็แบบ ไม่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 
มัน
ไม่อืดอ่ะคือเราสุขภาพเราดีอ่ะ
จ้ะ ต้องไม่ได้โฆษณาให้เพื่อนเด้อแรกๆนะ
<laughs>
เจ็บจริงๆ
จ้ะ
แล้วบางทีนะแบบเราเดินชนชอบซุ่มซ่ามแล้วเท่าแล้วนะ
เพราะอาจจะเป็นเพราะว่า
จ้ะ
ตำเลย
เรามีไขมันอะไรตาม
อืม
หน้าซีเมน
เส้นเลือด
อายุเรา 40ขึ้นแล้วเนาะมันก็
ตามกระดูกกระเดี่ยว ตะกอนปวดเมื่อใด
แต่เดี๋ยวนี้
อ๋อ
อันโมเมนเว้าแต่ต้องใช้เวลาแค่นั้นค่ะมันโมเมนยาวิเศษค่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นบ่ ใช่ ทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาไงต้องมันต้องกินต่อเนื่อง
ค่ะ พวกกระบวนข้าวพวกนี้มันช่วยเราอยู่แล้วอีกอย่างเราก็กินข้าวไร้สาระอยู่แล้วแหละแต่อันนี้มันเป็นหัวมันเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ จ้าหัวใช่สกัดโดยเฉพาะ
เพื่อสกัดมานะอันนี้ไม่ได้ไปอบรมไปเลยกับเพื่อนนะไม่ใช่
<laughs>
อ่านของเราเองนะแล้วก็
จ้าจ้า
สนใจจริง
คักนะ
อืมจ้าขอบคุณหลายๆเนาะที่ทานแล้วดีแล้วบอกต่อเนาะ
ค่ะ จ้าจ้ากสิเป็นลูกค้าเพิ่น ตามกำลังเลยจ้าค่ะไปเรื่อยๆค่ะ
ก็เป็นลูกค้าต่อเนื่องเลยเด้อพี่เออเพราะพี่ก็
ตามกำลังอีก
จ้าตามกำลังสะดวกก็เออ
แต่ว่าคุณโอ๊ตมาเส้นกันเด้อว่าสิว่า
ยังดี
ๆค่ะ
ยังดีได้แต่ยังสะสมเก็บตังค์วันละเล็กละน้อยเพื่อมาซื้อกินโดยเฉพาะนะนะก็
ได้ได้
บางทีถ้าเกิดเราไม่มีรายได้เราก็
แสดงว่าน้องได้ผลจริงก็เลยเออ
อุ๊ย จริงๆนะ
แล้วใส่กางเกงเป็นยังไงคะ
อา
รู้สึกหลวมลงแล้ว
หลวมเลย
ว่า <chuckles>
ขาเธอแขนน้อยลง
<laughs> แต่มันไม่ใช่เหมือนยาลดความอ้วนนะ อันนี้เหมือนกับเราคือกินข้าวน้อยลงจากปกติโอ้ยกินหลายแซ่บ
ใช่ อาหาร ใช่
แต่นี้รู้สึก
แค่
มันไม่
อิ่ม
แค่สุขภาพ
อยากข้าว
ไม่ค่อยอยากข้าว
ดีนะพี่ก็ดีใจด้วยแล้วนะ
ค่ะ
ก็มันเป็นข้าวแล้วไงคะ
เอาแค่สุขภาพเรา
ใช่ ห้าอย่าง
มันเป็นข้าวแล้วอ่ะ
อืม
อิ่มจริงๆนะ
ค่ะ
จ้ะๆก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อเนาะขอบคุณ
หนู ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากๆค่ะค่ะ